หน่วยบัญชาการทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพล และยุทโธปกรณ์ เตรียมความพร้อมรับมืออุทกภัย หลังได้รับแจ้งเตือนอิทธิพลพายุน้องฟ้า นายชัยพจน์ จรูญพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย พร้อมด้วยพันเอกณัฐชัย ปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง และกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำ ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย และสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำ เพื่อช่วยระบายน้ำ พร้อมประสานการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุการณ์ ทั้งนี้หน่วยได้ตรวจความพร้อมชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมช่วยเหลือประชาชน หลังได้รับแจ้งเตือนอิทธิพลพายุน้องฟ้า และได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัย เตรียมความพร้อมในที่ตั้งหน่วย และเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด สามารถออกปฏิบัติงานได้ทันที เมื่อได้รับการร้องขอ โดยมีการบูรณาการวางแผน และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที และมีประสิทธิภาพ ที่ผ่านมาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ยี่สิบสาม เป็นกำลังหลักด้านการบรรเทาสาธารณภัย เพื่อให้สามารถเข้าถึงพื้นที่ และให้การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที ลดผลกระทบจากสถานการณ์ภัยพิบัติ และสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เป็นอย่างดี สนองตอบนโยบายพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ในการให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ระดมกำลังพลและยุทโธปกรณ์เข้าพื้นที่เสี่ยง โดยได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัย เคลื่อนที่เร็วกว่า หกสิบ ชุด พร้อมรถวางสะพาน รถครัวสนาม รถผลิตน้ำประปาเคลื่อนที่ และเครื่องมือช่าง เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนเป็นไปอย่างทันท่วงทีในพื้นที่เสี่ยงสูง ขณะนี้กำลังพลและยุทโธปกรณ์ได้เข้าประจำพื้นที่เรียบร้อย พร้อมปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถเข้าถึงและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ทันทีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน สำนักงานพัฒนาภาค สอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมรับมือทุกภัยพิบัติ เพื่อความปลอดภัยของประชาชน